พี่น้องมาเบิ่งค่ะหน้าตาเป็นตาแซ่บขนาดเลยจ้ะเดี๋ยวมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องจ้าแม่เทียนใส่ไข่เบิ่งเฮ็ดเป็นมาดนี้มันสิแซ่บพี่น้องมากินนำกันจ้า สวัสดีจ้าส่งมาเทียนกินแซบนัวไหมล่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ฝนตกลิ้นไหมพี่น้องอากาศดีดีเย็นเย็นหนาวหนาวจักหน่อยค่ะ แม่เทียนพามากินชาบูเด้อพี่น้องทำแบบง่ายๆ นี่ แม่เทียนซื้อของมาแล้วค่ะมีปลาแม่เทียนได้ใส่เส้น มาม่าจ้ะ มีปลานี่มี หมู หลายอย่างค่ะพี่น้องแล้วก็มีไอ้ ซาลาเปาซาลาเปาน้อยๆไหมคะลูกไอ้ไส้ ใส่ไข่กุ้งค่ะพี่น้องแซ่บๆมีหมูเด้งนำค่ะ มีมีข้าวโพดด้วยมีผักมีไข่นี่เฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องกำลังเดือดเลยค่ะ มาเด้อพี่น้อง น้ำซุปแม่เที่ยงกับใส่ข้าวนอสามก้อนจ้ะ เจ็บจนเลยเดี๋ยวใส่เนื้อปลาลงไป กินกันพี่น้อง อากาศจังใดอันฝนตกลิ้นแล้วก็อากาศเย็นเนาะหนาวไหมเนาะ เราก็ต้องกินแบบนี้เนาะ เนื้อปลานี่พี่น้องนี่มันแซ่บๆนี่ อ่าเขาเอิ้นซาลาเปาซาลาเปาไส้ ใส่ไข่กุ้งนะพี่น้องแซ่บๆ มีหมูเด้ง หมูเด้งก็มี ใส่หมูเด้งด้วย กลิ่นหอมไหมคะพี่น้อง เฮ็ดกินง่ายๆอยู่บ้านเนาะค่ะ กลิ่นหอมฉุยแล้ว ทำกินที่บ้านง่ายๆ ซื้อมือนี้มันสะดวกสบายพี่น้อง ที่ใส่ลงไปคือหมูเด้งนี่ค่ะนี่ เดี๋ยวใส่หมูสไลด์ลงไปด้วย นี่หมูสไลด์ ลงไปเลยว้าว กระเด็นกระดอน <laughs> หมูสไลด์ เดี๋ยวแม่เทียนอีตีไข่ใส่ตอนนี้แม่เทียน จับโทรศัพท์นำค่ะจะได้เบิ่งไกลๆเดี๋ยวตอนที่กินแม่เทียนสิตีไข่ใส่เนาะเราเอาเส้นใส่อีก เดี๋ยวใส่นี่ไปเยอะๆก่อน เดี๋ยวจะใส่ผัก อืม โอ้ยกินผู้เดียวแซ่บๆอีกแล้วจ้ะ งามร่วง ใส่ผักลงไปจ้า มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง กินฮ้อนๆอุ่นๆ อากาศเย็นๆตัว เดี๋ยวนี้เที่ยงติดใส่ข้าวโพด มีอะไรก็ใส่ลงไป แซ่บๆที่บ้าน เดี๋ยวเรียนตีไข่ใส่ เดี๋ยวรอมันเดือดแล้วค่ะ สวัสดีจ้าส่องไปเที่ยงจีแซ่บนัวมาแล้วพี่น้องจ้า โอ้ยมามามาพี่น้อง เอาไม่คืออยู่ไกลเดี๋ยวเนาะ โทษด้วยค่ะ <laughs> ไม่อยู่ไกลไปไหม อันนี้ก็ร้อน พี่น้องมันกำลังเดือดเดี๋ยวไปเทียนพรจักหน่อยก่อนมันเดือดมาก มามาค่ะ ว้าว ชาบูแบบบ้านๆค่ะพี่น้อง <laughs> แบบตามใจฉัน <laughs> พี่น้องว่าแม่เทียนตักไข่ ไข่นะจ๊ะไข่ไข่ว้าวแม่เทียนมีกระเทียมมันนั่นน้ำกันเลียน ไข่ อืม เต็มเลยอ่ะพี่น้อง กินคนเดียวแขนๆอีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปส่งย่าอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผ่อนซะหน่อยนะคะสุกแล้ว อือหือ ตรงนี้เดือดมาก มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันว้าวเดือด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 เดี๋ยวแม่เทียนผ่อนก่อน ผ่อนแล้ว เดี๋ยวเส้นด้วยอืมพี่น้อง เป็นตาแซ่บเสียมาเด้อมาเด้อพี่น้องจ้า สุดยอดสุดยอด อืม ใช้มือค่ะ ใช้มือกระดาษ น้ำลายแตก น้ำลายแตกจ้าพี่น้อง เนื้อมันมีปลา นี่มีหมูหมูสไลด์จ้ะ หมูสไลด์ อยู่ข้างล่างพี่น้องแล้วมีนี่นี่ ซาลาเปาไส้พอพอพอเฮาเห็นมันแตกมันก็ใส่กุ้งมันสิทะลักออกมาพี่น้องมันก็สิแซ่บ นี่โอ้ย มามามาพี่น้อง อากาศเย็นๆต้องสดร้อน อ่ะเดี๋ยวค่อยเติมอีก มาจ้ะ อันนี้สักหน่อย บังพอพี่น้องเห็นบ่น้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ อืมฝนตกลิ้นเนาะอากาศจั่งใดอากาศเย็นๆลงแหม อากาศก็ได้พี่น้องก็รักษาสุขภาพเด้อจ้ะ ใส่อย่างนี้เลยจ้านี่ล่ะกินแบบบานๆเลยค่ะ กินแบบสะใจเลยค่ะ ไล่แตกมาเด้อมาเด้อพี่น้องแม่เทียนใช้เส้นมาม่านะจ๊ะ ชาบูแบบตามใจฉันจ้ะ ว้าว ใส่นี้นิดนึง อร่อย มื้อนั้นแม่เทียนกินแจ่วฮ้อนเนาะค่ะมื้อนี้ชาบูเด้อ นี่พี่น้อง อันนี้เฮาเฮ็ดให้มันแตกมันสิไข่ทะลักออกมานี่ไข่กุ้งจะทะลักออกมานี่นี่นี่ พี่น้องมันจะแซ่บ หอม อร่อยมาก มันก็เฮ็ดบ่ยากอยู่เนาะพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนึง มื้อนี้ของสำเร็จมันก็หลาย อืม เส้นมาม่าเหนียวนุ่ม อร่อย อืม สุดยอดพี่น้อง ปลาเนื้อปลา เนื้อปลาดอลลี่ แม่เทียนหั่นกระเทียมเป็นแว่นมานำมากินนำค่ะ อืมกระเทียมเป็นแว่นจะได้บ่เลี่ยน ก็อร่อยนะ อืมสุดยอดสะใจจังเลย อร่อยพี่น้องจ้า เราไม่ต้องไปร้านหรอกค่ะมันกินที่บ้าน จอยปลอดภัย หมูเด้ง อร่อยมาก ครับพี่น้องไข่ที่แม่เทียนลงไป มันสุดยอด อร่อยมาก อือหือ อือหือ อืมแม่เทียน หั่นกระเทียม อร่อยพี่น้องมากินกับเลย ถ้ามันจะไม่เลี่ยน สมุนไพรน้ำ กระเทียม อร่อยอร่อยสุดยอด อากาศทั้งสี่ต้องกิน อย่างนี้ สั่งความอบอุ่นให้ร่างกายแล้วพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง อยู่ไก่อยู่ไก่มากินก่อน ชาบูแบบตามใจฉันค่ะ อืม กระเทียม อร่อยมาก เส้นก็นุ่มๆ อืม เข้ากันดีเป็นไร แล้วข้าวโพดด้วย ซาลาเปา ซาลาเปาไส้ไข่กุ้ง นี่เพื่อให้มันแตก ไข่กุ้งก็ทะลักออกมา อร่อย อยู่ร้านค้าเขาขายเป็นแพ็คเป็นแพ็คพี่น้องเยอะแยะเลย อร่อยมากค่ะ เพื่อนจะไม่ให้มันแตกให้มันไปแตกในปาก อืม สุดยอด ที่อากาศขอบคุณเพื่อนๆที่เขามารับชมเด้อค่ะพามากินชาบูค่ะมื้อนี้ อากาศเย็นๆแซ่บคักพี่น้อง ขอบคุณมากมายกับกวางเด้อจ้าเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งปิ๊งๆหาแม่เทียนนำเด้อจ้า ขอบคุณ